พระคำก่อนนอน
พระธรรมสดุดีบทที่ 40 สรรเสริญเพราะรับการช่วยกู้ ข้าพเจ้าได้เพียรรอคอยพระเจ้า พระองค์ทรงเอนพระองค์ลงฟังคำร้องทูลของข้าพเจ้า พระองค์ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลด ออกมาจากเลนตม แล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา กระทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา คนเป็นอันมากจะเห็นและเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้า คนใดที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ผู้ไม่ได้หันไปหาคนจองหอง หรือไปหาบรรดาผู้ที่หลงเจิญไปตามความเท็จ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และพระดำริของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ เครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาพระองค์ไม่ทรงประสงค์ พระองค์ทรงเบิกหูของข้าพระองค์ เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาป พระองค์มิได้ทรงเรียกร้อง แล้วข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าข้า ในหนังสือม้วนก็มีเขียนเรื่องข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปิติยินดีที่กระทำตามน้ำพระทัยพระองค์ พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้บอกข่าวเรื่องการช่วยกู้ในที่ชุมนุมชนใหญ่ ข้าแต่พระเจ้า ตามที่พระองค์ทรงทราบแล้ว ข้าพระองค์ไม่ได้ยับยั้งริมฝีปากของข้าพระองค์ไว้เลย ข้าพระองค์ไม่ได้งำการอันชอบธรรมของพระองค์ไว้แต่ในจิตใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้พูดถึงความสัตย์ซื่อและความรอดของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ได้ปิดบังความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ไว้จากชุมนุมชนใหญ่โตนั้น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงยึดเหนี่ยวพระกรุณาคุณของพระองค์จากข้าพระองค์ ขอให้ความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์สงวนข้าพระองค์ไว้เป็นนิจ เพราะความชั่วได้ล้อมข้าพระองค์ไว้อย่างนับไม่ถ้วน ความบาปผิดของข้าพระองค์ตามทันข้าพระองค์ จนข้าพระองค์มองอะไรไม่เห็น มันมากกว่าเส้นผมบนศีรษะข้าพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ก็ฝ่อไป ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพอพระทัยที่จะช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเร่งมาสงเคราะห์ข้าพระองค์เถิด ขอให้ผู้ที่มุ่งฉวยเอาชีวิตของข้าพระองค์ได้อาย และเกิดความยุ่งเหยิงด้วยกัน ขอให้ผู้ปรารถนาที่จะให้ข้าพระองค์เจ็บนั้น ต้องหันกลับไปและได้ความอัปยศ ผู้ที่พูดกับข้าพระองค์ว่ากุยกุยนั้น ขอให้ต้องตกตะลึงเพราะความอายของเขา ขอให้บรรดาผู้แสวงหาพระองค์เปรมปรีและยินดีในพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่า พระเจ้าใหญ่ยิ่งนัก ฝ่ายข้าพระองค์ยากจนและขัดสน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเอาพระทัยใส่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงรอช้า พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นผู้ช่วยกู้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งหลายไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้ว่าจะมีภยันตรายหรือเกิดภัยพิบัตินานา หรือการกดขี่ข่มเหง ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นที่หวังในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าหลายสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าหลายได้รอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงฉุดเราขึ้นมาจากหลุมจากเลนตมที่น่าสลด และพระองค์ทรงประทานให้ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปนั้นอยู่บนศิลาที่มั่นคง ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อผู้ที่ไว้วางใจในองค์ผู้เป็นเจ้า เพราะผู้ที่วางใจในพระเจ้านั้นก็เป็นสุข ขอบพระคุณพระเจ้าข้าหลายจะสรรเสริญพระองค์จะประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์จะเล่าถึงพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์เจ้า ขอโมทนาและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน อธิษฐานในนามของพระเยซูเจ้า อาเมน